เอาละครับตอนนี้เกิดอาการปิงนะครับ ไหนดูซิไปดูหน่อยดิ อาการเป็นยังไง เฮ้ยตรงนี้หนึ่งตัว เฮ้ยสองตัว <laughs> สามตัว กูเดินเป็นอะไรเลยเนี่ย มันหมายความว่ายังไงวะ มันหมายความว่ายังไงวะ เอาเอาไปแล้ว เอาเอา เอา เอาไหลไหล เอาเอา อะไรอะไรเศษเศษทำอะไรเศษทำอะไร เฮ้ย อ๋อ เฮียอะไรวะเนี่ย มันหมายความว่ายังไงวะ ตอนนี้ปิงปิงบานหนึ่ง เฮ้ยนี่คือเหมือน เริ่มเริ่มรอบใหม่แล้วนะเนี่ย ไหนดูซิเราเวลามันเป็นอะไรเนี่ยมันเจ็ดแปดเจ็ดแปดเนี่ยนะสี่ห้าสี่ห้า สามสามสองหนึ่งสอง อะไรมึงเนี่ย เอาหายไปแล้ว เสียหายไปแล้ว เฮ้ยไหนเก็บปืนหน่อยดิไอ้เก็บปืนไม่ได้ เฮ้ยประตูเปิดเองประตูเปิดเอง ปลาเอาปลาไม่ได้ เอ้ยแชมเบอร์ไม่ใช่แชมเบอร์เลน่าอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ลงได้ไหมเฮ้ยตรงนี้ลงไม่ได้ เอาเอาเวรกลับแล้วไงเอาเวรกลับแล้วไงกูตายกูตาย เฮ้ยฮัลโหล กูติดอยู่ในนี้ แล้วปิงกูอะไรนี่ ปิงกูพันกว่านี่
เจมีเชลิฟ
เอา ทุกคน ฮัลโหล อะ
ไอ้
มันหมายความว่ายังไงวะมันหมายความว่ายังไงวะ
ช่วย
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยฮัลโหล เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ตาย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  เจ็ด vs เจ็ด